โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปหาแมงมุมแล้วเอามาคั่วแห้ง เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หากินยากและรสชาติจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยครับ เช้าวันนี้ท้องฟ้าสดใสบรรยากาศคือดีมากๆ ผมกับน้องมือมือหลานสาวก็เลยชวนกันไปหาแมงมุมครับสำหรับแมงมุมที่มาหากันวันนี้ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าเกือบปอบือ เป็นแมงมุมที่ชาวบ้านจะหากินกันหลังฤดูเก็บเกี่ยว เพราะว่าเป็นช่วงที่เยอะที่สุดเลยครับ แมงมุมที่นี่สามารถกินได้หลายชนิดนะครับ อย่างเช่นอันนี้จะเรียกว่ากระปอทาเคส่วนที่เราหากันวันนี้กระปอบือตัวจะเล็กกว่า ได้กินมาทั้งสองแบบแล้วนะครับ รู้สึกว่าตัวเล็กรสชาติจะดีกว่าตัวใหญ่ ช่วงนี้เข้าป่าจะได้เจอกับความสวยงามของผีเสื้ออีกด้วยนะครับ อันนี้เป็นแมงมุมส่วนหนึ่งที่ได้มาวันนี้ ส่วนที่เหลือจะอยู่ในรังนี้นะครับ มาดูกันว่าจะได้เยอะไหมทุกคนครับ ช่วงท้ายปีผมมีโอกาสได้ไปดูดวงและอัปเดตดวงกับหมอแอม อันนี้คือผมรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับ ต้องบอกว่าการดูดวงเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล แต่ที่ผมมาแนะนำและบอกพิกัดวันนี้ เพราะไปดูล่าสุดก็ยังแม่นเหมือนเดิม ให้คำแนะนำดีวันนี้ก็เลยมาบอกพิกัดให้อีกรอบครับสำหรับใครที่เป็นสายมูแนะนำวอลเปเปอร์ของหมอแอมเลยครับ ส่วนตัวใช้เป็นภาพหน้าจอโทรศัพท์ตลอด ลืมบอกไปว่าหมอใช้แค่รูปในการดู ค่าครูแล้วแต่จะให้ และจะมีเป็นกรณีคิวด่วนค่าครูแค่ ห้าเก้าเก้า เองครับ ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับทุกคน เพจจริงผู้ติดตาม หนึ่งแสนนะครับ มาต่อกันที่เมนูของเราตอนนี้น้องมะมือก่อไฟรอเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนผมก็จะมาเตรียมแมงมุม อยากบอกว่าตอนที่หารู้สึกว่าได้เยอะมากๆ แต่น่าจะเป็นเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับ พอเอามารวมกันแล้วรู้สึกว่าได้แค่นิดเดียวเอง ดูใกล้ๆหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปล้างต่อ ช่วงระหว่างนี้น้องมะหมึกคั่วเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอล้างเสร็จก็มาใส่ในกระทะแบบนี้เลย เครื่องแรกการปรุงนะครับ ก็จะปรุงแบบง่ายๆเหมือนเมนูคั่วแห้งทั่วไปเลยครับ แต่อาจจะใส่เครื่องเยอะหน่อยเพราะอยากจะให้หอมๆ ได้มาแล้วครับสำหรับเมนูคั่วแห้งแมงมุมวันนี้ ส่วนน้องมะมือหลานสาวนะครับ ตอนนี้ก็ล้างมือรอเรียบร้อย ได้เวลากินข้าวแล้วเดี๋ยวผมกับหลานสาวจะขอตัวกินข้าวกันก่อนนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ